สวัสดีครับ พบกับ SELF Online Optical ครับ วันนี้ลูกค้าส่งแว่น Rayban มาเปลี่ยนเลนส์กับทางเรา ไม่ใช่แค่เปลี่ยนเลนส์สิครับ เปลี่ยนทั้งอะไหล่เลนส์แล้วก็ขาแว่นด้วย เพราะว่าขาแว่นตัวนี้เป็นขาแว่นคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองนะครับ ก็จะสังเกตดูว่าขาแว่นลูกค้าเนี่ยครับก็จะมีอาการแบบเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ผ้าลายคาร์บอนอันนี้ยังสามารถใช้งานได้ปกติครับ ถือว่าเคสนี้ไม่ค่อยเจอบ่อยครับ เพราะว่าเคสส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยขาแว่นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยจะแตกกรอบหมดแล้วครับผม แต่ลูกค้าลองสังเกตดูตรงนี้ครับ ด้านในของรุ่นนี้ครับมันจะเป็นยางครับผม นะครับยางมีอาการเสื่อมแล้ว เพื่อนๆลองสังเกตดูจะเห็นรอยแตกของยางครับ แล้วก็ยางที่ปลายขาแว่นก็แตกออกมาแล้วครับ ลูกค้าก็เลยสั่ง ใหม่หมดเลยทั้งอะไหล่ขาแว่นแล้วก็อะไหล่เลนส์ครับ สาเหตุที่ลูกค้าเปลี่ยนเลนส์ก็เพราะว่าโค้ทเลนส์ลอกครับผมเนี่ยครับด้านในค่อนข้างหนักเลย ส่วนด้านนอกทั้งโค้ทเลนส์ลอกทั้งรอยขีดข่วนเยอะไปหมดเลยครับ โอเค เรามาเริ่มเปลี่ยนเลนส์กันเลยครับ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนขาแว่นครับ เทียบให้ดูระหว่างขาแว่นใหม่กับขาแว่นเก่าครับ จะสังเกตได้ว่าขาแว่นใหม่ความเงาของ ผ้าคาร์บอนไฟเบอร์จะมีความเงากว่าครับ เมื่อใส่ขาแว่นเสร็จแล้วเราจะสังเกตว่าทำไมขาแว่นมันตรงขนาดนี้เลย และขามันจะแบบกางออกด้วย ดังนั้นเราจะต้องทำการ fitting ใหม่อีกทีหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จะทำการเปลี่ยนเลนส์ครับ เรามาลองสังเกตเลนส์เก่ากับเลนส์ใหม่กันดูก่อนครับ อันนี้คือสภาพของเลนส์ใหม่ครับ ส่วนอันนี้คือสภาพของเลนส์เก่า ลืมบอกนะครับ รุ่นนี้จะเป็น Rayban รุ่น RB8313 ครับผม รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ขาแว่นจะทำด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ครับ โอเค ที่เหลือก็จะดำเนินการ fitting เพิ่มเติมแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบก่อนส่งมอบครับผม SELF Online Optical จำหน่ายแต่สินค้าลิขสิทธิ์แท้ อะไหล่ลิขสิทธิ์แท้ ดังนั้นแว่นที่ลูกค้าส่งมา service กับทางเราจะต้องเป็นแว่นลิขสิทธิ์แท้เท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ